รุ่นที่หลายคนรอคอยอย่างมากมายในขณะนี้ก็คือเจ้า MT-03 นะครับซึ่งมีการเปิดตัวพร้อมกันกับ GT 125 แต่ว่านะครับจะมีการจำหน่ายอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนกันยายนที่จะมาถึงนี้ด้วยราคา 177,000 บาทครับ สโลแกนของ MT-03 ก็คือ Dark Knight of Street ครับก็หมายถึงอัศวินแห่งรัตติกาลบนท้องถนนนะครับนี่คือสปอร์ตเปลือยขนาด 321 ซีซีที่ทุกคนบอกว่ามันคือความดุดันเร้าใจรูปแบบใหม่ โดยรหัส MT นะครับก็มาจากคำว่า Master of Torque คือมอเตอร์ไซค์ที่มีพลังเรื่องของแรงบิดที่สูงส่งนะครับอัตราเร่งยอดเยี่ยม ดังนั้นนะครับ MT-03 จะมาด้วยความคล่องตัว เน้นการขับขี่ในเขตเมือง ต้องการบิดกระชากรากถูสามารถทำได้อย่างเต็มที่ครับโครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์นะครับเป็นชุดเดียวกันกับ YZF R3 ชิ้นส่วนภายนอกแตกต่างจาก R3 ทุกชิ้น ไฟหน้าตาเพชรนะครับหลอดไฟแบบ H4 ซึ่งเป็นหลอดไฟแบบเดียวกับรถยนต์นะครับให้ความสว่างไสวมากกว่าปกติ และมีไฟหรี่แบบ LED นะครับและนี่ก็คือรถสปอร์ตขนาด 320 cc รุ่นใหม่ล่าสุดของ Yamaha ที่จะมาสร้างสีสันให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทย เรื่องจะเป็นอย่างไรติดตามข่าวคราวกันต่อไปครับ